ของพี่น้อง ทุกฉบับมีมาทำนองเดียวกันเมื่อไรจะได้พิจารณาคนเหล่านี้ ท่านผู้ชมครับ ศาล ไม่สามารถหยิบเรื่อง แล้วก็มา พิจารณา ไต่สวนสืบพยานโจทก์จำเลย ด้วยตัวของศาลเองได้ กระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับ โดยหลักทั่วโลกจะเหมือนกันหมดแม้แต่ในกระบวนการแบบระบบไต่สวน เหมือนอย่างอเมริกาอังกฤษหรือแถวยุโรปหรือแม้แต่ที่กัมพูชาก็ตาม ระบบไต่สวน ก็ตามนะครับศาล ไม่สามารถหยิบเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมาถึง ตั้งบนโต๊ะ บนบัลลังก์แล้วเรียกจำเลยมาพิจารณาแล้วสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลยไต่สวนพยานโจทก์พยานจำเลยด้วยตนเองแล้วก็เขียนคำพิพากษาตัดสินเองศาลทำไม่ได้ครับ ศาลทำเองอย่างนั้นไม่ได้ครับศาลจะต้องมีผู้ฟ้องไปครับ จะต้องมีผู้ฟ้องไป ทำยังไงล่ะครับถึงจะเกิดมีผู้ฟ้องไป ก็ด้วยเหตุที่ ผู้ที่จะทำเรื่องนี้ มีอำนาจมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย ทุกอย่าง มีเบี้ยหวัดเงินปีมีเจ้าหน้าที่มีงบประมาณมีเครื่องมือมีคุกมีเรือนจำมีโซ่มีตรวนมีทุกอย่างแต่บังเอิญคนเหล่านี้ไม่ทำงาน เนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เขาได้ยินไหมได้ยินปปช.ฟังผมไหมฟังผมรู้อยู่เคยคุยกัน เคยเจอปปช.ตั้งหลายคนที่ทำงานทุกวันนี้ไม่อยากเอ่ยชื่อเฉยๆเคารพนับถือกัน เคยฟังผมไหมฟังวันนี้ล่ะฟังผมไหมได้ข่าวว่าฟังอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ทำงาน ทั้งที่รัฐธรรมนูญก็ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญของปปช.ก็ตามก็บัญญัติให้มีอำนาจในการที่จะหยิบเรื่องขึ้นมาพิจารณาเองได้โดยไม่ต้องมีผู้ร้อง เขียนรัฐธรรมนูญให้ถึงขนาดนี้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็แก้ไขให้ถึงขนาดนี้แต่ก็ไม่ทำปปช.นะครับผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภารัฐธรรมนูญก็เขียนให้ใหม่ กรรมการสิทธิมนุษยชนก็มีอำนาจเรื่องนี้ก็เขียนให้ใหม่ เขียนให้ในรัฐธรรมนูญและเขียนให้ในกฎหมายประกอบครบถ้วนหมดเลยมีอำนาจที่จะหยิบเรื่องนี้มาพิจารณา แต่ก็ไม่ทำคนมีอำนาจหน้าที่ที่จะทำการตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ทำท่านครับกระบวนการตรวจสอบ อำนาจรัฐเนี่ยนะครับที่จริงตามหลักแล้วเขาจัดวางความสมดุลจัดวางอำนาจกันได้ดีพอเหมาะพอสมควรทีเดียว ฝ่ายบริหารก็มีนิติบัญญัติคอยควบคุม แต่ตอนนี้มันล้มเหลวตรงที่ว่าไอ้นิติบัญญัติกับบริหารมันหัวกันมันอยู่ในพวกเดียวกันมันเป็นอันเดียวกันเพราะอะไรเพราะเสียงข้างมากของนิติบัญญัติมันไปตั้งรัฐบาลไอ้รัฐบาลคือหัวโจกโจกของผู้มีอำนาจเจ้าของเงินในพรรคและเป็นผู้มีอำนาจกดหัวกดคอไอ้ผู้ที่เรียกนิติบัญญัติที่ชื่อว่าเป็นผู้แทนเพราะฉะนั้นมันข่มเหงผู้แทนได้ตลอดหมดผู้แทนในพรรคการเมืองจึงโหวตตามรัฐบาลโหวตตามเสียงข้างมากโหวตตามมติโหวตตามสิ่งที่ นโยบายรัฐบาลทำไป มันก็เลยกลายเป็นนิติบัญญัติไม่ได้ทำหน้าที่ควบคุมรัฐบาลเห็นไหมล้มเหลวละ ล้มเหลวละกระบวนการตรวจสอบล้มเหลว นิติบัญญัติไม่ได้ควบคุมรัฐบาล ในขณะเดียวกันเขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญเขียนทุกอย่างให้อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปปช.กรรมการสิทธิมนุษยชนผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภามีครบมีถ้วนอย่างที่บอกมาแล้วแต่ คนเหล่านี้ก็ไม่ทำหน้าที่ไม่ทำงานปปช.ตอนนี้นะสำนวนคดีประมาณ 20,000 กว่าเรื่องทับหัวมัน ทับคอทับหัวอยู่แล้วก็ปล่อยคดีขาดอายุความเยอะแยะ แล้วก็ เป่าคดีทิ้งเยอะแยะ แล้วก็เอาสำนวนคดียัดใส่โต๊ะเก้าอี้ของเจ้าหน้าที่ของปปช.เยอะแยะ ไม่กล้าพูดแต่เพียงว่าไม่รู้ใครไปรักษาหาประโยชน์จากสำนวนคดี ช่วยเหลือผู้กระทำผิดบ้างก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อปปช.ที่มีอำนาจมีหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดินที่มีอำนาจมีหน้าที่กรรมการสิทธิมนุษยชนที่มีอำนาจมีหน้าที่ในการควบคุมในการตรวจสอบอย่างนี้ ไม่ทำหน้าที่ เมื่อไม่ทำหน้าที่สำนวนคดีจึงไม่ถึงมือศาลเมื่อไม่ถึงมือศาลก็ไม่เกิดการสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลยข้อเท็จจริงทั้งปวงคำฟ้องทั้งปวงมันจึงไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลศาลจึงไม่ทราบว่าจะเขียนคำพิพากษาได้อย่างไร หยิบกระดาษมาพิมพ์คำพิพากษาเองเลยตัดสินนายกรัฐมนตรีตัดสินรัฐมนตรีตัดสินผู้แทนตัดสินสวตัดสินข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตัดสินอธิบดีกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติตัดสิน ปลัดกระทรวงกลาโหมตัดสินรัฐมนตรีว่าการกลาโหมผู้บัญชาการฐานบกเรืออากาศ3 4 5 6 ชุด เข้าคุกประหารชีวิตโดยศาลไม่มีสำนวนโดยศาลไม่มีผู้ฟ้องมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อสำนวนคดีไม่ขึ้นกระบวนพิจารณาไม่ขึ้นสู่การ เบิกความไม่ขึ้นสู่ศาลศาลก็เขียนคำพิพากษาไม่ได้นี่คือปัญหาไอ้คนที่จะนำขึ้นสู่ศาลมันไม่ทำหน้าที่มัน ควรจะทำอะไรดีกับคนเหล่านี้ มันจึงเดือดร้อนมันจึงยากลำบากใจกับประชาชนไงครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนจึงเหนื่อยไงครับนี่คือความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน คำถามทั้งหมดของพี่น้องก็คือว่า ถ้าเป็นอย่างนี้พึ่งไม่ได้ เลือกตั้งล่ะ ตอนนี้ หาเสียงกันกำลัง อีก3 วัน ก็จะมีการยื่น สมัครรับเลือกตั้งบัญชีรายชื่อ ต่อจากนั้น วันที่23 24ก็จะมีการยื่นบัญชียื่นสมัครเป็นเขตเลือกตั้ง375เขต เลือกตั้งทั้งประเทศ หวังพึ่งกับการเลือกตั้งได้ไหม คำตอบไม่ได้ ไม่ใช่ผม อัตตาไม่ใช่อัตตวิสัยคิดเองพูดเองนะ เดินถามใคร จะตอบเหมือนกันหมดเลยว่า พึ่งนักการเมืองที่จะเลือกตั้ง วันที่3 กรกฎาคมนี้จะมีการเลือกตั้งเนี่ยพึ่งนักการเมืองก็ไม่ได้ พึ่งการเลือกตั้งก็ไม่ได้ แล้วชนะ ไม่ว่าประชาธิปัตย์ชนะ เพื่อไทยชนะก็รู้อยู่แล้วตอนนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยถ้ามีการเลือกตั้งวันที่3 กรกฎาคมถ้าไม่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ชื่อ ทักษิณชินวัตร ใช่ไม่ใช่ น้องสาวคุณทักษิณนั่นน่ะ มันนอมินี นายกรัฐมนตรีตัวจริงคือทักษิณชินวัตร ถามจริงๆทั้งประเทศ ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยชนะ มีใครยังไม่รู้บ้างว่า คนที่เป็นนายก น้องสาวคุณทักษิณที่เป็นนายกน่ะ คือนอมินีของคุณทักษิณ ถามจริงๆพรรคเพื่อไทยวันนี้มีใครยังไม่รู้ว่าเงินทั้งหมด โดยส่วนใหญ่ คือเงินของคุณทักษิณชินวัตร แล้วถามจริงๆว่าหลังเลือกตั้ง3 กรกฎาคมถ้าเพื่อไทยตั้งรัฐบาล มีใครยังไม่รู้ว่า ทักษิณจะต้อง ผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรม กรณีที่ศาลมีคำพิพากษาศาลฎีกาพิพากษากรณีที่ดินรัชดาจำคุกแล้ว2 ปีเด็ดขาดแล้ว มีใครยังไม่รู้ว่าจะต้องมีการทำเรื่องอภัยโทษ เพราะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กรณีผู้ที่ต้องคำพิพากษา ผู้ที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกให้ต้องได้รับโทษเนี่ยนะครับ สามารถขออภัยโทษได้โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้เสนอเรื่องขึ้นทูลเกล้าถวายคำแนะนำ ที่มีผู้พูดบอกว่าต้องติดคุกก่อนอย่างน้อย1 ชั่วโมงอย่างน้อย1 นาทีให้มันมีการติดคุกก่อนแล้วจึงขออภัยโทษได้ไม่ใช่เปิดดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาใหม่ ขออภัยโทษนั้นเพียงแค่ ต้องคำพิพากษา